สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 8 มีนาคมนะคะ คุณได้ Justice นะคะ ขึ้นมากลับหัว เขาเป็น Wheel Fortune นะคะกลับหัวเหมือนกัน แปลว่าความสัมพันธ์นะคะกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ ความโชคดีกำลังจะเข้ามาแล้ว Wheel Fortune ขึ้นมานะแต่อาจจะไม่ได้เข้ามาในวันนี้เลยนะคะ ไม่ได้เข้ามาไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีทันใด แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะ Justice ก็หมายถึงความยุติธรรมนะคะ ความรู้สึกพึงพอใจนะก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนกัน ดังนั้นเมย์มองว่ามันน่าจะมีการให้โอกาสกันใหม่หรือว่าเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ถ้าใครยังไม่มี commitment ก็อาจจะหมายถึงการให้โอกาสมี commitment ก็ได้ ให้สถานะก็ได้นะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ Children หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ Success ก็หมายถึงการประสบความสำเร็จเมย์มองว่าถ้ามีการให้โอกาสกันนะคะ ความรักตรงนี้สามารถที่จะไปต่อกันได้ในระยะยาวแน่นอนนะ